พวกเขาพยายามทำลายเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เรายิ่งแข็งแกร่งกว่าเดิม
สถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชายังคงเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจจากสาธารณชนและผู้เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง หลังเกิดเหตุการณ์ลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกภายในพื้นที่ฐานปฏิบัติการของกองทัพไทย ที่บริเวณภูผาเหล็กอำเภอช่องจอม จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการประกาศใช้ข้อตกลงหยุดยิงระหว่างทั้งสองฝ่ายหวังว่าจะช่วยลดระดับความตึงเครียดและป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะรุนแรงขึ้น แต่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้น ทำให้เกิดคำถามและความกังวลว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเพียงการผิดพลาดของปฏิบัติการรายบุคคล หรือเป็นข้อบ่งชี้ของความไม่มั่นคงในระดับภูมิภาคที่มากขึ้น จากรายงานของกองกำลังทหารไทยระบุว่าเมื่อเวลาประมาณกลางดึกที่ผ่านมา ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นใกล้แนวฐานจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบร่องรอยของลูกระเบิดชนิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกบริเวณพื้นที่ควบคุมของกองทัพไทย โชคดีที่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ถือว่าน่ากังวล เพราะถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงร่วมกันไว้ในช่วงที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนไทยได้เร่งประสานงานเพื่อเก็บหลักฐานในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของลูกระเบิดทิศทางการยิงและร่องรอยอื่นๆที่อาจช่วยในการวิเคราะห์ต้นเหตุของเหตุการณ์ ทั้งนี้เพื่อให้สามารถสรุปข้อมูลและนำไปใช้ในรายงานต่อผู้บังคับบัญชาระดับสูง รวมทั้งเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการหารือกับฝ่ายกัมพูชา ทางด้านหน่วยข่าวกรองของทหารไทยได้เปิดเผยว่า อาวุธ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เป็นอาวุธที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและทักษะในการใช้งาน ทำให้เกิดคำถามว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเพียงการกระทำของกำลังพลระดับล่างที่ขาดวินัยหรือเป็นการละเมิดข้อตกลงโดยเจตนาที่สูงขึ้น ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียดจากทั้งฝ่ายทหารและหน่วยงานความมั่นคง ในฝั่งของราชอาณาจักรกัมพูชาแหล่งข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกเอกสารชี้แจงเบื้องต้นว่า เหตุการณ์อาจเป็นการกระทำของกำลังพลบางนายที่ขาดการควบคุมด้านวินัย และไม่ได้มาจากคำสั่งหรือแผนระดับสูงของกองทัพกัมพูชา พร้อมยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชายังคงยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงและยินดีที่จะร่วมมือในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ดังกล่าว คำชี้แจงของฝ่ายกัมพูชาแม้จะออกมาในลักษณะดังกล่าว แต่ก็ยังไม่สามารถคลายความกังวลของฝ่ายไทยและผู้ที่ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ได้ทั้งหมด โดยเฉพาะในหมู่ประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ที่หลายคนต่างแสดงความไม่มั่นใจว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยอีกหรือไม่ นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของข้อตกลงหยุดยิงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งแม้ผู้นำระดับสูงของทั้งสองประเทศจะมีความพยายามในการลดความตึงเครียดผ่านกลไกทางการทูตและการทหารร่วมกัน แต่เหตุการณ์ปะทะหรือการยิงข้ามแดนจากกำลังพลระดับปฏิบัติการยังคงเป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตา ทั้งนี้กลไกความร่วมมือที่มีอยู่เช่นคณะกรรมการตรวจสอบร่วมหรือคณะกรรมการชายแดนร่วมที่ประกอบด้วยตัวแทนของทั้งสองฝ่าย เคยช่วยให้สถานการณ์เคลียร์และลดระดับความตึงเครียดได้หลายครั้งในอดีต และคาดว่าความร่วมมือเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในการสืบสวนข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกัน สำหรับการตอบสนองของฝ่ายไทยมีการเน้นย้ำว่าทางการไทยจะใช้ความอดทนอดกลั้นสูงสุด และจะดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายระหว่างประเทศและข้อตกลงที่มีอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประเทศ หากมีการละเมิดเกิดขึ้นอีกครั้ง การตอบสนองทางการทหารหรือการทูตจะถูกพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นความขัดแย้งในวงกว้าง หลังจากเกิดเหตุการณ์ลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกใส่ฐานไทยในพื้นที่ภูผาเหล็ก ทางหน่วยงานความมั่นคงของไทยได้เพิ่มมาตรการตรวจสอบและเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนทุกจุดอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก การเพิ่มกำลังพลตรวจการการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับความเคลื่อนไหว และการจัดกำลังสำรองอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง เป็นมาตรการที่ถูกนำมาใช้อย่างทันทีเพื่อรักษาความปลอดภัยของฐานทัพและประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไทยยังได้ดำเนินการสำรวจร่องรอยของลูกระเบิดที่ตกลงมา เพื่อหาจุดยิงต้นทางและประเมินความรุนแรงขององค์การโจมตี รายงานเบื้องต้นระบุว่าลูกระเบิดตกลงบริเวณพื้นที่เปิด ทำให้ความเสียหายจำกัดอยู่เพียงอุปกรณ์ภายในฐาน ไม่มีอาคารหรือโครงสร้างหลักถูกทำลาย การเก็บหลักฐานนี้จะช่วยให้ฝ่ายไทยสามารถเจรจาและประเมินสถานการณ์กับฝ่ายกัมพูชาได้อย่างมีน้ำหนัก นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงชี้ว่า เหตุการณ์นี้เป็นการทดสอบสำคัญของกลไกการสื่อสารระหว่างสองฝ่าย หากสามารถใช้ช่องทางการเจรจาและตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกันอย่างโปร่งใส จะช่วยลดความเข้าใจผิดและป้องกันเหตุรุนแรงในอนาคตได้ แต่หากปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดซ้ำๆโดยไม่มีมาตรการชัดเจนอาจสร้างความเสียหายต่อความเชื่อมั่นและเสถียรภาพในภูมิภาค ประชาชนในพื้นที่ชายแดนต่างแสดงความวิตกกังวล เนื่องจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นกลางดึก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนอยู่ในบ้านและอาจได้รับผลกระทบหากเกิดเหตุซ้ำ ชาวบ้านหลายคนกล่าวว่าพวกเขายังคงหวาดระแวงเสียงระเบิดและเสียงยิงปืน แม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่ก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจและความรู้สึกปลอดภัยของผู้คนอย่างชัดเจน ทางการท้องถิ่นได้ร่วมมือกับฝ่ายทหารในการให้ข้อมูลและคำแนะนำแก่ประชาชน เพื่อสร้างความเข้าใจและลดความตื่นตระหนก การให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุความรุนแรง เช่นการอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยการติดตามข่าวสารจากหน่วยงานทางการ และการหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง ถือเป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนมีความมั่นใจมากขึ้น ในมุมของกองทัพไทยเหตุการณ์นี้ยังสะท้อนถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างวินัยและการควบคุมกำลังพลอย่างเข้มงวด การฝึกอบรมและการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่ละเมิดข้อตกลงหรือความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดน ฝ่ายกัมพูชายังยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องของกำลังพลรายบุคคล และไม่ได้สะท้อนถึงนโยบายระดับสูง แต่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกันและการสื่อสารอย่างเปิดเผยเป็นหนทางสำคัญในการป้องกันเหตุซ้ำซ้อนในอนาคต การประชุมระดับผู้บังคับบัญชาทั้งสองประเทศคาดว่าจะถูกจัดขึ้นในเร็วๆนี้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและสร้างความเข้าใจร่วมกัน นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชี้ว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความละเอียดอ่อนของชายแดนไทยกัมพูชา แม้ทั้งสองประเทศจะมีข้อตกลงหยุดยิงและความร่วมมือทางทหารร่วมกัน การละเมิดโดยกำลังพลรายบุคคลก็สามารถสร้างความตึงเครียดและความไม่มั่นคงได้ การรักษาช่องทางการสื่อสารและความร่วมมือจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อการรักษาสันติภาพและเสถียรภาพในพื้นที่ ด้านการทูตคาดว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยจะมีการหารือกับฝ่ายกัมพูชาอย่างใกล้ชิด เพื่อยืนยันการเคารพข้อตกลงหยุดยิงและขอให้มีการดำเนินการภายในกองทัพของอีกฝ่ายอย่างเคร่งครัด การเจรจาในระดับทวิภาคีนี้จะช่วยลดความตึงเครียดและป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความรุนแรง ในช่วงหลังเกิดเหตุการณ์ลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ตกใส่ฐานไทยฝ่ายทหารไทยได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกในการเพิ่มความเข้มงวดขององค์การรักษาความปลอดภัยทั้งแนวชายแดนและพื้นที่รอบฐานทัพ การจัดกำลังพลเสริมการตั้งจุดตรวจและการเพิ่มระบบสื่อสารภายในหน่วย ถือเป็นการยืนยันว่าความปลอดภัยและการป้องกันเหตุซ้ำซ้อนเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่ง ฝ่ายข่าวกรองและฝ่ายปฏิบัติการยังได้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น เพื่อให้ข้อมูลและคำแนะนำแก่ประชาชนที่อยู่ใกล้แนวชายแดน การประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับวิธีปฏิบัติตัวในกรณีฉุกเฉิน เช่นการอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยการติดตามข่าวสารจากแหล่งทางการ และการหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยง ถือเป็นมาตรการสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นใจแก่ประชาชน นอกจากนี้กองทัพไทยได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อวิเคราะห์เหตุการณ์อย่างละเอียด ทั้งในเชิงยุทธวิธีและเชิงสัญลักษณ์ การตรวจสอบชิ้นส่วนของลูกระเบิด การประเมินระยะทางและทิศทางการยิง เป็นข้อมูลสำคัญที่จะใช้ในการเจรจาระดับสูงกับฝ่ายกัมพูชา และใช้เป็นหลักฐานในกระบวนการตรวจสอบความผิดพลาดหรือการละเมิดกฎระเบียบภายในกองทัพของอีกฝ่าย ฝ่ายกัมพูชายืนยันว่าเหตุการณ์เกิดจากความประมาทของกำลังพลรายบุคคล ไม่ใช่นโยบายหรือคำสั่งจากระดับสูง แต่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องว่าการสืบสวนและตรวจสอบร่วมกันเป็นสิ่งจำเป็น การประชุมระดับผู้บังคับบัญชาทั้งสองประเทศถูกกำหนดให้มีขึ้นในเร็วๆนี้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสร้างความเข้าใจร่วมและป้องกันเหตุซ้ำซ้อนในอนาคต นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความเปราะบางของข้อตกลงหยุดยิงและการควบคุมกำลังพลในพื้นที่ชายแดน แม้ผู้นำระดับสูงของทั้งสองประเทศจะมีความพยายามในการรักษาความสงบ การละเมิดโดยบุคคลบางคนก็สามารถสร้างความตึงเครียดและความไม่มั่นคงได้ การรักษาช่องทางการสื่อสารและความร่วมมือจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อสันติภาพและเสถียรภาพของภูมิภาค ประชาชนในพื้นที่ชายแดนยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แม้เหตุการณ์จะไม่ก่อให้เกิดความสูญเสียร้ายแรง แต่ความตึงเครียดทางจิตใจและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันยังคงมีอยู่ การให้ข้อมูลที่ชัดเจนและทันเวลาแก่ประชาชนถือเป็นสิ่งสำคัญในการลดความวิตกกังวล สุดท้ายฝ่ายไทยย้ำว่าจะดำเนินการทุกขั้นตอนด้วยความรอบคอบ ใช้สันติวิธีเป็นหลักและอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ ขณะเดียวกันก็พร้อมปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน หากเกิดการละเมิดซ้ำการตอบสนองจะถูกวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาค เหตุการณ์นี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงและความร่วมมือทางทหาร แต่ความตึงเครียดชายแดนยังคงอยู่ การเฝ้าระวังการสื่อสารการสร้างความเข้าใจร่วม และการเสริมสร้างวินัยกำลังพลเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้แนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงสงบและปลอดภัย